เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็สู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น Timeless นะคะ เรียกว่าเป็น Timeless ที่ 2 ของปี 2569 หรือ 2026 เลยนะคะ ก็อย่างเช่นเดิมนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่าง หรือกดตามสแตมป์มาหาใต้ description ก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะคะ ก็วันนี้จะมาในหัวข้อที่ชื่อว่าอะไรจะเข้ามาหาคุณในเร็วนี้ก็คือแบบแล้วแต่ไพ่จะบอกอะค่ะ แต่กิ่งฟ้าก็จะเขียนเอาไว้ตรง topic หน้าคลิปว่างานเงินรักอะไรประมาณนี้ แต่ถ้ามีเรื่องอื่นที่ขึ้นมาก็จะบอกตามพลังงานที่กิ่งฟ้าสัมผัสได้จากไพ่ต่างๆ นั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นเดิมนะคะ กิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมเป็น general reading อยู่ดีนะคะ ทุกท่านต้องดูอย่างมีสตินะคะ อย่านำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตา ไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้า แต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าแต่ละคลิปที่กิ่งฟ้าทำกิ่งฟ้าตั้งใจทำมากนะคะ แล้วก็ตั้งใจให้ทุกท่านอาจจะได้กำลังใจหรือข้อคิดต่างๆ เล็กน้อยๆกลับไปนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านขอบคุณที่ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปด้วยนะคะตราบใดที่กิ่งฟ้ายังไหวก็ยังคงทำต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะโอเคค่ะ ก็ถ้าท่านใดที่ต้องการปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้า มันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณใน YouTube นะคะ กดเข้าไปกดคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ คุณสามารถปรับ speed ให้เร็วขึ้นหรือช้าลงก็ได้ แต่กิ่งฟ้าบอกเสมอกิ่งฟ้าเป็นตัวเองมาโดยตลอดไม่สามารถปรับ speed ตัวเองได้นะคะ ถ้าปรับเดี๋ยวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกนะคะ ฉะนั้น YouTube ปรับได้ก็ปรับเลย แต่ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือว่าความเร็วในการพูดแบบนี้ปกติไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือสามารถที่จะฟังเพลินๆต่อไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากปรับก็ปรับได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินรักก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะ แต่ถ้ามีเรื่องอื่นที่ไพ่ต้องการบอกกล่าวก็จะทำนายตามนั้นด้วยนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันพฤษภจ้ะ positive outlook healing enlightenment ท้าววิรุณหก พระสรัสวดี พระแม่ราธา พระอุปตคุต อุ้ยตายกิ่งฟ้าสำเนียงอุตคุตโอเค พระอุปตคุตค่ะ <laughs> สำเนียง โอเค The High Priestess, Page of Pentacles, The Sun, The Star, Knight of Swords, Two of Cups, Six of Swords, Eight of Pentacles โอเค พลังงานเป็นยังไง เอาจริงพลังงานเอาขึ้นดีมากนะ ดีมากๆนะคะ แต่อาจจะทุกๆคลิปอยู่แล้วกิ่งฟ้าจะมีคำเตือนเล็กน้อยอยู่แล้ว คือไพ่มันขึ้นว่าถ้าช่วงนี้ชีวิตของคุณรู้สึกมันหนักหน่วง หรือมันแบบทำอะไรเยอะเกินไป บางคนบอกว่าเรียนหนักมากค่ะอาจารย์ทำงานหนักมากค่ะ หรืออาจจะแบบมีเรื่องอะไรเรื่องราวส่วนตัวแบบ whatever อะไรที่มันหนักหนาค่ะ คือไพ่เขาขึ้นว่าหาเวลาไปฮิวจิตใจพักผ่อนบ้างเธออะไรอย่างเงี้ยไพ่เขาจะบอกแบบนี้ก็คือ แต่การพักผ่อนของแต่ละคนแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าไปปฏิบัติธรรมได้นะอนุโมทนานะได้บุญด้วยอะ แต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะ มันทำแล้วใจเราต้องเบาใจเราต้องสบายใจเราต้องมีบุญกุศลคือเหมือนแบบอยากตั้งใจทำจริงๆก็ดีนะไปปฏิบัติธรรมสักอาจจะเป็นเช้าเย็นกลับก็ได้วันนึงอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ วันหยุดสุดสัปดาห์อะไรเงี้ย หรือว่าแบบไป3วัน7วัน5วันอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะคะแต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่สามารถทำได้บางคนอาจจะเน้นเป็นการท่องเที่ยวไปบางคนอาจจะอยู่กับธรรมชาติให้เยอะขึ้น การที่อยู่ธรรมชาติแนะนำว่าแบบสมมติเที่ยวทะเลเที่ยวป่าเที่ยวเขาอะไรเงี้ยก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งแบบว่า อยู่กับธรรมชาติบ้างนะคะละจากสื่อออนไลน์เยอะๆ social detox บ่อยๆนะคะบางคนอาจจะเป็นการที่แบบว่า อยู่กับการ บางคนมีสวนอยู่แล้วเนาะปลูกผักปลูกต้นไม้ทำอะไรที่แบบเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราเบาสมองแต่บางคนอาจจะบอกว่าอยากไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มเป็นหนึ่งเขาเรียกว่ามินิ MBA ไปเรียนงานอดิเรก หรือว่าอาจจะไปเรียนวาดเขียนวาดรูปอะไรเงี้ยเพิ่มแต่ละคนมันจะมีไม่เหมือนกันนะคะแต่บางคนจะอาจจะทำแบบกิ่งฟ้าก็ได้นอนโง่ๆค่ะดูซีรีส์อันนี้กิ่งฟ้าทำบ่อย <laughs> หรือฟังเพลงปรับสมาธิกิ่งฟ้าทำบ่อยมากก็คือแบบเพลงบรรเลงทั่วๆไปใน YouTube หาได้เยอะแยะค่ะเนี่ยกิ่งฟ้าแนะนำเฉยๆนะที่กิ่งฟ้าต้องพูดยืดยาวตั้งแต่ต้นคลิปเพราะว่าไพ่อะเขาจะขึ้นในเรื่องของคำว่าสภาวะจิตใจมากกว่าว่าบางทีอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้ารู้สึกว่าบางทีอารมณ์ร้อนหรือบางทีทำตามอารมณ์แต่ถ้าเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันอาจจะอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะสำหรับบางท่านเป็นเรื่องปกติมากๆถ้าในกรณีรู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆอยู่ดีก็ปี๊ดขึ้นมาอย่างนี้ก็แบบการปรึกษาหมอหรือผู้เชี่ยวชาญต่างๆเป็นเรื่องที่ดีนะคะบางทีมันอาจจะเป็นสารเคมี chemical ในสมองที่มันแบบไม่ค่อยแบบ balance กันเท่าไหร่นะคะก็การไปปรึกษาสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติมากมากๆไปเถอะนะคะบางทีอาจจะช่วยได้อีกทางหนึ่งนะคะแต่ถ้าเราบอกไม่ได้เป็นถึงขั้นนั้นก็เนี่ยอย่างที่เก๋ฟ้าบอกหาอย่างที่กิจกรรมอย่างอื่นทำ มันจะยิ่งดียิ่งขึ้นนะคะเนี่ยเรามาฟังเรื่องราวดีๆดีกว่า จริงๆช่วงนี้บางคนอาจจะบอกมีการหยุดพักอะไรบางอย่างเพื่อไปทำสิ่งใหม่หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ก็ได้นะหรือว่าแบบกำลังเตรียมพร้อมไปเริ่มงานใหม่หรือว่าเตรียมพร้อมทำโปรเจกต์ใหม่และอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไพ่ขึ้นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแต่ช่วงนี้ต้องยอมรับตรงๆว่าทำอะไรเยอะสิ่งเหมือนกันทำงานหัวหมุนเหมือนกันแต่บางคนอาจจะบอกว่ามีงานอาชีพหลักอาชีพเสริมบางคนอาจจะบอกว่าฉันต้องทำ multitasking ทำอะไรหลากหลายอย่างมากค่ะอะไรเงี้ยนะคะแต่บางคนอาจจะแปลว่าเป็นการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่จริงๆนะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของความคิดมันสมองความรู้คลังความรู้ของคุณแน่นมากๆแม้กระทั่งเรื่องการเรียนการศึกษาหรือเรียนบางคนอาจจะเรียนต่อหรือเรียนอย่างเดียวหรือบางคนเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยหรือบางคนอาจจะเป็นการเรียนรู้เรื่องเนื้องานเรื่องการทำงานต่างๆช่วงนี้ดีเลิศมากเพราะว่าไพ่ขึ้นการเรียนการศึกษาเด่นสุดๆต้องเรียกว่าเด่นมากฉะนั้นรวมถึงเรื่องความคิดสติปัญญาไอเดียความคิดสร้างสรรค์และคำพูดคำเจรจาของคุณเด่นด้วยเช่นเดียวกัน บางสิ่งบางอย่างเดิมๆอาจจะกลับมาก็ได้บางคนแบบต้องกลับไปทำงานลักษณะงานเดิมหรือว่าต้องกลับไปหาแบบกลับบ้านแบบเขาเรียกว่าเป็นกับถิ่นฐานเกิดของเราอีกรอบนึงอะไรเงี้ยมันมีลักษณะสิ่งเดิมสิ่งเก่ากลับมาแต่เป็นสิ่งเดิมสิ่งเก่าที่ดีนะคะที่กิ่งฟ้าหมายถึงนะแล้วไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้เงินทองของคุณน่ะมันเข้ามาดีจากความสามารถของคุณล้วนๆมาจากการทำงานค่ะ จากการลงมือทำบางคนอาจจะมีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางก็ได้นะคะแต่ถามว่าเงินรั่วไหลไหมมันก็มีเป็นปกติแหละค่ะ ช่วงนี้คือกิ่งฟ้าพูดเลยคุณอาจจะเงินรั่วไหลไปกับสิ่งที่เขาเรียกว่า ถ้าการเดินทางแล้วมันมีความสุขก็ใช้เถอะแต่แค่ว่าคุณต้อง limit ตังค์ดีๆแล้วกันนะคะแล้วก็อย่าใช้เงินอะไรที่มันเกินตัวแต่บางคนอาจจะใช้เงินไปกับของสวยงามของประดับตกแต่งหรือว่าเสื้อผ้าหน้าผมหรืออะไรที่มันแบบเหมือนเข้าสังคมทำให้ตัวเองดูดีมันก็เป็นสิ่งของคุณด้วยเช่นเดียวกันแต่ไพ่เขาขึ้นเตือนเลยอะไรที่ มันเกินไปเกินงบประมาณเกินไป อย่าใช้จ่ายให้มันมากนะคะเงินเข้ามาดีก็รู้จักการเก็บออมไว้ด้วยส่วนหนึ่งด้วยละกันนะคะเพื่ออนาคตของคุณเองแหละเพราะว่าชีวิตมนุษย์เราทุกคนมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกค่ะนะถัดไปดวงชะตาพระอุปคุตขึ้นมาส่วนมากเป็นดวงของเขามาฟาดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันเลวร้ายมันกำลังจบสิ้นลงแล้ว Six of Swords ขึ้นมาจบลงไพ่ The Sun รุ่งเรืองรุ่งโรจน์กำลังมีความสุขขึ้นกำลังดวงที่สดใสขึ้นเป็นดวงที่กำลังขึ้นทะยานแต่กิ่งฟ้าพูดเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อนะคะฉะนั้นช่วงนี้ดวงชะตาของคุณกำลังดีขึ้นทะยานขึ้นปังขึ้นกว่าเดิมนะคะคุณกำลังมองเห็นช่องทางในชีวิตของคุณหรือมีคนมอบโอกาสหรือช่องทางในการทำเงินให้กับคุณหรือช่วงนี้เงินคล่องตัวแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกมีสติในการใช้ตังค์นิดนึงด้วยแล้วกันนะถ้าเราหมั่นกระทำความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆไพ่ขึ้นเทวดาชุมนุมเลยแต่ถ้ามองอีกมุมนึงคุณอาจจะมี connection มีคนที่คุณอาจจะแบบคุณอาจจะรู้จักคนมากยิ่งขึ้นมี connection ปุ๊บมันก็อาจจะต่อยอดในเรื่องของการทำงานทำมาหากินอนาคตอะไรเงี้ยมันดีขึ้น นะคะแต่บางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้ต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนเยอะหรือต้องมีประชุมเยอะนะคะแต่ทุกอย่างมันจะลงตัวหรือว่าทุกอย่างมันจะมีทางออกให้กับทุกๆอย่างนะคะ ไพ่ขึ้นอีกหนึ่งอย่างในกรณีที่เรารู้สึกว่าเราอยากอยู่คนเดียวรู้สึกเบื่อรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยคือไพ่เขาขึ้นว่า มันต้องหากิจกรรมทำจริงๆนะไพ่เขาขึ้นเตือนแบบบางทีบางครั้งการอยู่คนเดียวมันก็อาจจะดีแต่ไม่ดีเสมอไปโอเคงงป่ะที่กิ่งฟ้าพูดบางสิ่งบางอย่างอาจจะแบบการพูดคุยกับคนบางคนที่เราไว้ใจหรือแบบการแค่แบบอยู่เคียงข้างกับใครสักคนนึงอะค่ะอาจจะเป็นบางคนเป็นพ่อแม่บางคนเป็นพ่อแม่บุญธรรมบางคนเป็นพี่ป้าน้าอาบางคนเป็นพี่น้องบางคนแบบเป็นเพื่อนหรือกัลยาณมิตรต่างๆบางทีมันอาจจะทำให้ใจเราเบาใจเราสบายหรือแม้กระทั่งปรึกษาผู้เชี่ยวชาญการพูดการระบายการขอคำปรึกษาเป็นเรื่องที่คุณต้องทำในช่วงนี้ถ้ารู้สึกคุณรู้สึกแบบ ฉันไม่มีทางออกฉันรู้สึกเครียดฉันรู้สึกว่าฉันต้องการฮิวจิตใจนอกจากการไปท่องเที่ยวไปการพักผ่อนการพูดคุยกับคุณก็เป็นการฮิวจิตใจที่ดีมากๆที่กิ่งฟ้าขออนุญาตแนะนำเลยนะคะพอไพ่ขึ้นมาก็เลยต้องพูดนะคะถัดไปพลังงานของคุณน่ะมันอยู่ในตัวของคุณล้วนๆเลยถ้าคุณมีพลังงานที่มีแรงกายแรงใจกิ่งฟ้าขอส่งมอบกำลังใจดีๆให้กับคุณเสมอเราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะกิ่งฟ้ายิ่งให้กิ่งฟ้ายิ่งได้จริงๆนะกิ่งฟ้าให้กำลังใจกิ่งฟ้าได้กลับมาตลอดเลยนะคะเนี่ยเหมือนเช่นเดียวกับคุณถ้าเรามีกำลังใจต่างๆดีๆส่งต่อให้คนอื่นไปเลยคุณจะยิ่งให้คุณยิ่งได้อย่าแค่รับอย่างเดียวต้องให้คนอื่นด้วยจะยิ่งดีพลังงานของคุณอยู่ที่ตัวคุณคุณทำยังไงคุณได้แบบนั้นแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะมีแรงฮึดสู้ในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ช่วงนี้สำหรับความรักกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่ามันอาจจะมีคนที่เราไม่ได้คาดคิดเข้ามา <coughs> และอาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนด้วยในช่วงระยะเวลานี้นะคะสำหรับคนโสดสนิทมีการศึกษาดูใจกันไม่ต้องรีบร้อนนะคะมีความชัดเจนในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าใครที่เป็นคู่ที่ดีอยู่แล้วหรือว่าแบบรักกันอยู่แล้วอาจจะมีการขยับขยายคือหมายถึงว่ารักกันมากขึ้นใช้ชีวิตกันอยู่มากขึ้น แต่งงานมั่นหมายก็ได้สำหรับบางท่านนะคะช่วงนี้เตือนเป็นคำเตือนอีกแล้วไพ่ขึ้นมาอย่าใช้คำพูดไปในทางที่มันไม่ดีอย่างเช่นไปสาปแช่งคนอื่น ถึงแม้เขาจะไม่ดีกับเราแค่ไหนอย่าหาทำที่จะสร้างวิบากกรรมไม่จบไม่สิ้นกิ่งฟ้าเข้าใจบางคนแบบไม่ดีกับเราฉันอยากจะด่ามันสาปแช่งมันอย่าลืมนะวาจาของเราพูดยังไงคุณได้แบบนั้นกลับมาถึงแม้เขาจะไม่ดีกับเราแค่ไหนทำได้อย่างเดียวคือพยายามอโหสิกรรมให้ได้เมตตาจิตให้ได้นะคะแล้วกิ่งฟ้าเชื่ออย่างนั้นนะคะว่าใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอสิ่งที่เราต้องกลับมาตอบตัวเองคือเราเองอยากจะอยู่ในบ่วงกรรมตรงนี้ไหมถ้าไม่อยากอยู่ถอยออกนะคะเนี่ยอย่าใช้วาจาที่เป็นในทางที่ผิดนะคะอย่าพูดอะไรที่แบบขอโทษที่ต้องพูดตรงๆนะอย่าใช้คำพูดไปปากเสียปากไม่ดีปากพร่อยอย่าหาทำเด็ดขาดในช่วงนี้พูดยังไงเป็นอย่างนั้นวาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์นะใช้ไปในทางที่ถูกต้องดีกว่าแล้วก็ช่วงนี้บางคนถ้า plan ที่จะมีบุตรมีลูกหรือรับสรรพสัตว์เลี้ยงก็มีโอกาสที่จะได้มาแต่บางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้ต้องดูแล take care หลากหลายด้านไพ่ขึ้นเหมือน positive outlook อะมีการแบบคุณต้องไปดูแลหลากหลายฝ่ายหลากหลายคนดูแลหลากหลายหน้าที่การงานนะคะคืองานของคุณชุกชุมมากในช่วงนี้ต้องเรียกแบบนี้แล้วคุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในทางที่ดีคือชื่อเสียงโด่งดังในทางที่ดีนะคะไม่ใช่ชื่อเสียนะชื่อเสียงในทางที่ดีเลยนะคะในช่วงระยะเวลานี้มีคน back up มีคนสนับสนุนหรือคุณเองอาจจะแบบไปช่วยเหลือ back up คนอื่นกิ่งฟ้าเชื่ออย่างแรงกล้านะคะถ้าเราแบบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่แบบถึงแม้จะเป็นหน้าที่ถ้าเราช่วยแล้วเราแบบไม่ได้เดือดร้อนอะไรช่วยไปเถอะบุญกุศลกลับมาแน่นอนนะคะแต่อาจจะมองอีกมุมนึงก็จะแปลว่าในอนาคตมีคนมาช่วยเหลือเราก็ได้แต่บางคนอาจจะแปลว่ามีคนมาช่วยเหลือเราจริงๆในช่วงนี้ใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้เหมือนไพ่พระอุตคุปขึ้นมาเลยนะคะก็คือแบบเป็นพระอุตคุปขึ้นมาหมดทุกข์หมดโศกหมดเคราะห์หมดเคราะห์กรรมอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันเลวร้ายเป็นการจบสิ้นลงแล้วเราไปเจอบททดสอบใหม่ๆแต่ไม่ต้องกลัวค่ะทุกคน เจอได้หมดเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้เจออะไรที่มันเป็นมงคล ขอให้คุณหมดทุกข์หมดโศกนะคะ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันเลวร้ายขอให้มันจบสิ้นลง ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งที่มันเป็นมงคลนะคะ เราจะมีกำลังใจให้กันทั้งตัวคุณและกิ่งฟ้า เราจะมีแต่พลังงานดีๆไปด้วยกัน มีความสุขไปด้วยกันนะคะ ก็ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของวันนี้นะคะ ถ้าท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองนะคะ ขอบคุณมากที่สนับสนุนกัน หรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ แล้วก็ขออนุญาตนะคะ ฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ ร้านมัทฉะของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ชื่อร้านว่า Card Up Cups ตอนนี้นะคะ มีแต่ Delivery อย่างเดียวนะคะ ยังไม่มีหน้าร้านนะจ๊ะ ถ้าใครที่อยู่ละแวกนี้หรือใกล้เคียงกันก็สามารถกดเข้ามาได้นะคะ หรือเข้ามาดูเมนูกันก่อนได้ มีมัทฉะมีโกโก้ แล้วก็มีนมสตรอเบอรี่นะคะ ยังไงก็แวะเวียนมาดูกันได้นะคะ หลาย ๆ ท่านเข้ามาอุดหนุนกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าต้องขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ ขออนุญาตฝากร้านมัทฉะคาร์คัพของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สามารถสั่งผ่าน LINE MAN ได้เลยนะคะ ถ้าอยู่แถวนี้กิ่งฟ้าชงเองทุกแก้วเลยค่ะ เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ